สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนกันเกี่ยวกับการรับส่งข้อมูลระหว่างบอร์ด Arduino ผ่านโปรโตคอลที่มีชื่อว่า Universal Asynchronous Receiver Transmitter หรือเรียกสั้นๆว่า UART ครับ โดยจะพูดถึง UART แบบ ที ที แอล ซึ่งใช้แรงดันในการรับส่งข้อมูลอยู่ที่ ศูนย์ หรือ ห้า โวลต์ครับ ตัว UART นั้นจะใช้เลขฐาน สอง หรือ Binary Code ในการรับส่งข้อมูลครับ ซึ่งแสดงว่ามีการรับส่งค่า หนึ่ง หรือ ศูนย์ ออกไป โดยจะจ่ายแรงดัน ห้า โวลต์ออกไป เมื่อข้อมูลนั้นมีค่าเป็น หนึ่ง และจ่ายแรงดัน ศูนย์ โวลต์ เมื่อข้อมูลนั้นมีค่าเป็น ศูนย์ ครับ โดยคำว่า asynchronous ของ UART เนี่ย หมายถึงไม่อาศัยสัญญาณ clock ในการกำหนดการรับส่งข้อมูลครับ แสดงว่าบอร์ดจะต้องมากำหนดจุดในการเริ่มต้น และจุดสิ้นสุดในการส่งข้อมูลครับ โดยในการเริ่มเนี่ยจะกำหนดให้ส่งค่าศูนย์ออกไปก่อนช่วงเวลาหนึ่ง แล้วจึงค่อยส่งข้อมูลออกไปครับ ซึ่งถ้าหากข้อมูลของเรามีขนาด แปด บิต ตัวบอร์ดจะเริ่มจากการส่งข้อมูลของบิตที่มีค่าน้อยที่สุด หรือที่เราเรียกว่า least significant bit ออกไปก่อนครับ แล้วจึงไล่ให้ครบ แปด บิต จากนั้นจึงส่งค่า หนึ่ง ออกไปช่วงเวลาหนึ่ง เพื่อกำหนดให้ตัวรับข้อมูลทราบว่าเป็นการสิ้นสุดการส่งข้อมูลครับ เรามาดูตัวอย่างการส่งค่าเลข หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กันครับ โดยเมื่อแปลงให้อยู่ในเลขฐาน สอง แล้วเนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 หนึ่ง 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 ครับ ซึ่งหลังจากที่ส่งค่าศูนย์ออกไป เพื่อกำหนดจุดเริ่มต้นของข้อมูลแล้ว จะเริ่มจากการส่งค่า หนึ่ง ที่อยู่ทางด้านขวาสุดก่อนครับ โดยจ่าย output เป็น ห้า โวลต์ และทำเช่นนี้ไล่ไปจนถึงเลข หนึ่ง ฝั่งซ้ายสุด ที่เราเรียกว่า most significant bit จากนั้นจึงจ่ายสัญญาณที่แสดงถึงการสิ้นสุดของการส่งข้อมูลครับ ซึ่งคาบหรือระยะเวลาในการส่งข้อมูลของแต่ละค่าเนี่ยจะขึ้นอยู่กับความเร็วในการส่งข้อมูลใน หนึ่ง วินาทีครับ โดยค่านี้จะเรียกว่า baud rate ยิ่ง baud rate มีค่ามาก จะแสดงว่าสามารถส่งข้อมูลได้เร็วครับ ซึ่งค่านี้เราจะเป็นผู้กำหนดในการเขียนโปรแกรม ผ่านคำสั่งเกี่ยวกับการรับส่งข้อมูลตระกูล serial ซึ่งคาดว่าเพื่อนๆ คงคุ้นเคยกับคำสั่งพวกนี้มาบ้างแล้วครับ ตัวอย่างเช่นคำสั่ง serial dot begin เก้าพันหกร้อย หมายถึงกำหนดให้ baud rate มีค่าเท่ากับ เก้าพันหกร้อย bit per sec ครับ ทำให้เราทราบว่าคาบในการส่งข้อมูล หนึ่ง คาบเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่ microsecond ครับ ซึ่งการรับส่งข้อมูลนั้นจะส่งผ่าน pin ที เอ็กซ์ และ pin อาร์ เอ็กซ์ ครับ โดย pin ที เอ็กซ์ จะใช้สำหรับการส่งข้อมูลออกไป และ pin อาร์ เอ็กซ์ จะใช้สำหรับการรับข้อมูลเข้ามา แสดงว่าเราจะต่อ pin ที เอ็กซ์ ของบอร์ด Arduino ตัวที่ หนึ่ง เข้ากับ pin อาร์ เอ็กซ์ ของบอร์ด Arduino ตัวที่ สอง และต่อ pin อาร์ เอ็กซ์ ของบอร์ด Arduino ตัวที่ หนึ่ง เข้ากับ pin ที เอ็กซ์ ของบอร์ด Arduino ตัวที่ สอง ครับ ซึ่งเราจำเป็นต้องต่อ ground ของทั้งสองบอร์ดเข้าด้วยกัน เพื่อกำหนดแรงดันอ้างอิงของทั้งสองบอร์ดครับ ซึ่งการรับส่งข้อมูลจากแล็ปท็อปไปยังบอร์ด Arduino เนี่ย ก็ใช้โปรโตคอล UART ในการรับส่งข้อมูลครับ แต่เราแปลงข้อมูลจาก ยู เอส บี port โดยใช้ ยู เอส บี to Serial Converter Chip แล้วจึงส่งให้ Microcontroller ครับ ต่อไปเราจะมาลองเขียนโปรแกรมเพื่อรับส่งข้อมูลโดยใช้คำสั่งตระกูล Serial กันครับ ก่อนที่จะเริ่มให้เพื่อนๆเชื่อมต่อแล็ปท็อปกับบอร์ด Arduino ด้วยสาย ยู เอส บี ก่อนครับ โดยคำสั่งแรกที่เราจะมาเรียนกันก็คือคำสั่ง serial dot begin ครับ คำสั่งนี้จะเป็นการกำหนดให้เริ่มใช้ serial port และกำหนด baud rate หรือความเร็วในการรับส่งข้อมูล ระหว่างอุปกรณ์ที่เราทำการเชื่อมต่อครับ โดยเราจะกำหนด baud rate ไว้ที่ เก้าพันหกร้อย bit per second นะครับ และเขียนไว้ที่ฟังก์ชัน setup ครับผม ซึ่งค่าของ baud rate ที่เราสามารถกำหนดได้นั้นนะครับ ก็จะมีหลายค่ามาก เราสามารถเลือกใช้ได้ตั้งแต่ สี่พันแปดร้อย ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย bit per second ครับ หรือนอกเหนือจากที่กล่าวไปครับ ซึ่งจากที่กล่าวไปข้างต้นว่า baud rate นั้นนะครับ ก็คือความเร็วในการรับส่งข้อมูล แต่ยิ่งมีความเร็วในการรับส่งที่มากเนี่ย ก็จะส่งผลให้มีโอกาสที่จะมีข้อมูลบางส่วนที่ตกหล่นไปครับ เราจึงควรเลือกใช้ความเร็วที่เหมาะสมกับงานของเราครับ คำสั่งต่อมาจะเป็นคำสั่ง print ครับ ซึ่งจะใช้ในการส่งข้อมูลกลับไปที่แล็ปท็อปครับ โดยจะมีรูปแบบการเขียนก็คือ serial dot print วงเล็บ เครื่องหมายคำพูด แล้วก็ text ครับผม ซึ่งเราสามารถดูข้อมูลนั้นได้ที่ serial monitor แต่เราต้องปรับค่า baud rate ที่ตัว serial monitor นะครับ ให้ตรงกับค่าที่เราเขียนในโปรแกรม ซึ่งค่าที่ส่งไปนั้นจะเป็นตัวอักษรที่อยู่ในเครื่องหมายฟันหนูครับ และอย่าลืมใส่ semicolon เพื่อเป็นการจบคำสั่งด้วยนะ ถ้าหากเราต้องการให้ขึ้นบรรทัดใหม่ หลังจากที่ส่งข้อมูลไปแล้วนะครับ เราสามารถใช้คำสั่ง print ln แทนได้นะครับ หรือจะพิมพ์ backslash n ในเครื่องหมายคำพูดก็ได้ครับ ต่อไปจะเป็นคำสั่ง available ครับ คำสั่งนี้จะเป็นการดึงเอาข้อมูลที่อ่านได้จาก serial port มาครับ ซึ่งได้รับมาและถูกจัดเก็บไว้ใน buffer โดยมักจะใช้กับคำสั่ง if ในการตรวจสอบครับ โดยจะเขียนคำว่า if วงเล็บ serial dot available มากกว่า ศูนย์ แล้ววงเล็บปิด แล้วตามด้วยคำสั่งที่เราต้องการให้บอร์ดทำงานตามเงื่อนไขที่กำหนดครับผม หมายถึงหากมีการรับข้อมูลเข้ามา จึงจะให้ทำงานตามโค้ดที่เราโปรแกรมเข้าไปครับ เมื่อมีการรับข้อมูลเข้ามาแล้ว ต่อไปจะเป็นการอ่านค่าข้อมูลที่ได้รับมาครับผม ซึ่งจะใช้คำสั่ง read จากโปรแกรมที่เพื่อนๆเห็นนั้น จะเป็นการอ่านข้อมูลที่รับมา แล้วเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อ incoming ครับ ซึ่งข้อมูลที่เก็บเข้าไปนั้นจะเป็นรหัส ASCII โดยเลข สิบ ที่แสดงนั้นนะครับ ก็คือค่าของการขึ้นบรรทัดใหม่นั่นเองครับ ถ้าหากเราต้องการแปลงให้เป็นตัวเลขจำนวนเต็มนะครับ เราจะใช้คำสั่ง parseInt แทนครับ และแสดงที่ serial monitor โดยใช้คำสั่ง println เช่นเดียวกันกับเลขทศนิยมนะครับ เราจะใช้คำสั่ง parseFloat และอย่าลืมเปลี่ยนชนิดตัวแปรของ incoming เป็น float ด้วยนะ ซึ่งถ้าหากเราต้องการแสดงค่าทศนิยมที่มีมากกว่า สอง ตำแหน่ง ให้เราเติมคอมมาและตัวเลขทศนิยมที่เราต้องการต่อท้ายจากค่าที่เรานำมาแสดงในคำสั่ง println ครับ โดยตัวเลข ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ที่แสดงมาด้วยนั้นนะครับ เกิดจากคำสั่ง println ที่ส่งข้อมูลให้ขึ้นบรรทัดใหม่ครับ หากเราต้องการให้บอร์ดอ่านค่าจาก Serial Buffer เป็นข้อความนะครับ เราจะใช้คำสั่ง read string และเปลี่ยนชนิดตัวแปรที่เก็บข้อมูลนะครับ ให้เป็นชนิด string ด้วย จากนั้นนะครับ แสดงข้อความโดยใช้คำสั่ง println ครับ ก็จะได้ผลตามวิดีโอเลย ซึ่งถ้าหากเราต้องการให้บอร์ดนั้นนะครับ ค้นหาข้อความจากข้อมูลที่รับเข้าไป เราจะใช้คำสั่ง find ครับ ซึ่งคำสั่งนี้จะให้ผลลัพธ์ออกมาเป็น boolean หรือก็คือออกมาเป็น true เมื่อหาเจอ และออกมาเป็น false เมื่อไม่เจอครับ จึงนิยมนำมาใช้คู่กับคำสั่ง if เพื่อให้รันโปรแกรมตามเงื่อนไขที่กำหนด ตัวอย่างเช่นโปรแกรมนี้นะครับ จะส่งค่ากลับมาว่า found เมื่อเจอคำว่า inc และส่งคำว่า not found กลับมานะครับ ในกรณีที่ไม่เจอ ซึ่งตัวอักษรพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ของข้อความนั้นนะครับ ก็จะให้ผลลัพธ์ออกมาไม่เหมือนกัน และกรณีที่แสดง not found หลังจากแสดงคำว่า found นั้นนะครับ เกิดจากการที่เรามีข้อมูลอื่นที่ค้างอยู่ในบัฟเฟอร์ครับสำหรับคำสั่งสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นคำสั่ง end ครับ ซึ่งจะเป็นการสั่งให้บอร์ดนั้นหยุดการรับส่งข้อมูลผ่าน serial port และอนุญาตให้พิน ที เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ เป็นพิน input และ output เหมือนพินอื่นๆ โดยจากตัวอย่างที่แล้ว เราให้บอร์ดส่งค่า found กลับมานะครับ เมื่อเจอข้อความคำว่า inc เราจะเปลี่ยนเป็นให้บอร์ดหยุดการรับส่งข้อมูล เมื่อเจอคำว่า stop ครับ โดยพิมพ์คำสั่ง serial dot end เข้าไปในกรณีที่เงื่อนไขเป็นจริงนะครับ ซึ่งหากเราต้องการให้กลับมาเริ่มรับส่งข้อมูลใหม่ ก็จะใช้คำสั่ง serial dot begin ครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับการใช้คำสั่งตระกูล serial ในการรับส่งข้อมูลระหว่างบอร์ด Arduino กับแล็ปท็อป ในคลิปถัดไปนะครับ จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการรับส่งข้อมูล ระหว่างบอร์ด Arduino สอง บอร์ด จะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามในคลิปถัดไปได้เลยครับ